แม่พี่น้องเอ้ย กำลังสิจบคลิปไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ พอดีแม่อ้วนกับป้าจอยมาพอดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใส่บาตรขนมแม่ไปฮอดที่มาซื้อขนมมื้อนี้
โดย สบายดีเด้อป้าจอยเด้อ โดย
จนค่ำแน่จังได้ไป
ที่แรกข่อยว่าบ่อยากไปนะ มื้อเช้านี่ก็ว่าสิติดรถบ่เตียงไปอยู่ พอดีเพิ่นออกไปก่อน บ่ฮู้มื้อเพิ่นไปซ้ำ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด อันนี้ยาอันน้องอยู่ดี
ไปทางไหนนะ
จักอุ้มลูกไปทางใดทางนี้ ก็ยังบ่ได้เก็บอยู่น่ะ เกลื่อนอยู่ จักไปสั่งวิยาวะ เสื้อส่งแป้งเพิ่นฝากมาให้เพื่อนพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเต็มอยู่นี่นะ จักข้าวต้มขนม จักดีทงดีท็อก <laughs> จักความสวยความงามอีก อ้วน ปาดเด้อ เบิ่งแนวกินกันเด้อ อ้วน
มันมีอยู่ทางไหน
สบายดี สบายดี ต่อคลิปที่สอง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดี
สบายดีลูก
สบายดีบุค่ะ
ไปทางไหนแล้วป้าจอย
ตอนไหนอยู่
ปาด ลักกินเด้อนี่เด้อ
สองมันหนึ่งแม่กันเนาะ
เรามาเฮ็ดอัน เราให้เฮ็ดอันนั้นได้ป้าจอย กระปาดได้ ใช่ ผู้ ปาด จังพอไปกุ้มมื้อกุ้มวันลูก อันนี้ มียังป้าจอย มันบ่ ยังได้ยังสานี่ เด็กยังอันนี้
อันคิ้วประตูข่อยแล้วก็ก๊อกน้ำ
ประตูก็มีฮอดคิ้วบ่ป้าจอย
เอ้า อันกันฝุ่นน่ะเด้ ตีนมันสูงอะเด้
แต่ของเฮาบัดซื้อมาโลด มันเป็นประตูเลื่อนเด้ มันบ่แม่นประตูเฮาดึงออกดึงเข้าสิ มันดีบ่ มันติดเลยบ่
มันติดกับประตูไง ประตูมันตีนมันสูงเด้
ของอันนั้นพอวิวซื้อมาเป็นโฟมอะนะ เป็นโฟมแบบว่ามันเฮาซบใส่เลย
เวลาเขาเฮ็ดกับข้าวแล้วกินข้าวหอม
บ่ในห้องจะบ่มีดูดอากาศบ่ มาเฮ็ดจุ่มจิ้มจุ่มกินบ่
บาดซั่นแล้วบ่สิมาจุ่ม บาดนี้ยังบ่ได้เมื่อย
เวลากินแลงๆ มันจังพอดีแซ่บ
วาสนา
ไปพาโจรหมอนะ ยังคือกินหน่อยแท้นี่
จะได้ความตรงท่านจบ
ใส่ถุงตีนงามแท้อันนี้นะลูก
จะเอ เฮ้ย พี่นี่
สบายดี
งามดีนี่ ว้าย
อันนี้
อันนี้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้น่ะคิดได้หลายเลย คิดได้หลายแล้วจีนี่เนาะ ยังคือกินหน่อยแท้
เจ้าเด้ คนบ่มี
ມີເງິນລົດຕົນຊິເມືອບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີເງິນນະ ຫາຂະໜາດຖ້າມີເງິນຈັກສ່ຳໃດ ຢ້ານເອົາລົດໃຫຍ່ໄປແກ່ເອົາຢູ່ຂ້ອຍວ່າ. ອຸ້ຍ ໜາວ. ເຮີ້ຍ ອຸ້ຍ ເຮີ້ຍ ສະນີ້ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີດູ. ມີຫຍັງ ຍັງຕິດຫົວຫຼັງຕົວນະ.
ໄກ່ຍອງ.
ໄກ່ ໄກ່ຍອງ. ໂດຍ ລູກຂອງເຈົ້າເບິດຫັ້ນແຫຼະ ຂອງເຈົ້າກັບຂອງນ້ອງ.
ໃສ່ຖົງ.
ບິວ ໃສ່ຖົງໃຫ້ແມ່ອ້ວນແດ່ນີ້ ນ້ອງບິວ. ໃສ່ເປື້ອນນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ລາຍໜ້າມັນ ລາຍໜ້າມັນເລີຍລູກ. ໃສ່ຖົງໃຫ້ແມ່ອ້ວນນະ.
ບິວ
ບິວ
ມາໃສ່ຖົງໃຫ້ແມ່ອ້ວນນີ້ລູກ.
ໃສ່ຖົງໄວ້.
ໂອ້ຍ ໄດ້ຜ້າໃໝ່ ແລ້ວກໍຫອບໄປຫອບມາຢູ່ເນາະ. ສະບາຍ ນ້ອງບໍ່ເຮັດດອກ. ເອົາ ສະບາຍດີປ້າລຸງກັນລູກ.
ຢ່າເຮັດແມ່.
ນ້ອງ
ເອົາເກັບໃສ່ຖົງໃຫ້ແມ່ນະແມ່. ເກັບໃສ່ຖົງໄວ້.
ກຳລັງຊິວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີກັນລູກ.
ໜ້າຖົງຢູ່ພຸ້ນ.
ສະບາຍດີ. ນີ້
ເກັບໃສ່ນີ້.
ໄດ້.
ເອົາ ແມ່ດຶງອອກໃຫ້ໄດ້ຊິຍັງ ເອົາໄປໄງພຸ້ນ.
ຕກໃຈທີ່ເຮີຍໄປມືດ ມືດເບິດ ຕາຍເບິດ.
ເຮີ້ຍ ມີສະແກນຢູ່ໄດ້ນະ ມີ QR ຢູ່.
ມາໃຫ້ອາທິດບໍ່ນີ້ນະ?
ໄປໃຫ້ອາທິດແລ້ວ ຊິເມືອໃສ່ບາດນີ້.
ເມືອໃສ່ບາດເພື່ອນ້ຳແດງ.
ເກັບໃສ່ລູກ. ໂອເຄ ເກັ່ງຫຼາຍ.
ເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດ?
ຈັກພັນລູກ?
14,000.
ຮະ?
ໂອເຄ.
14,000.
4,000. ເປັນຕາດ້ວຍແມ່ຢູ່ຂາຍ ເປັນຕາຈົມມາແລ້ວ.
14,000.
14,000 ບໍ່?
60,000.
ຮະ?
60,000.
4,000. ແມ່ອ້ວນຊື້ຫຍັງ?
ໄປເລີຍແມ່ ເມື່ອຊາຜົມແມ່ອ້ວນກໍໄດ້.
ແມ່ຢູ່ໄດ້ໜາວນີ້
ໜາວປານນີ້ຕິ.
ເຢັນຫັ້ນຕິ.
ມັນຫົວແຫ້ງຢູ່ນະ.
ໃຜເຮັດຜົມໃຫ້ເຈົ້ານະລູກ? ບິວ ບິວ ອັນຟັງ ຟັງແມ່ຊິຖາມນີ້ ສາວຄູຍຸ້ຍວ່ານ້ອງບິວຈັບໄມ້ໄປຊີ້ເອງເດີ ຊິບໍ່? ຈັບເບິ່ງດູຫາ ເຮັດແນວໃດ?
ໂອເຄ ໂອນແລ້ວນະຈ໊ະ. ໂອນເພື່ອແດ່ຈັກ 200,000. ຮະ?
ຄືບໍ່ແຊບ.
ໂອນເພື່ອແດ່
ຄືບໍ່ແຊບ.
ໂອ້ຍ
ຍິນບໍ່ແມ່ວ່າສາວຄູບອກບໍ່ລູກ?
ບໍ່ ບໍ່ຢາກໄດ້ອັນກູ.
ມັນບໍ່ມີໄດ້ລູກ ມີແຕ່ລົດນີ້ແຫຼະ. ລົດຫຍັງນະ?
ລົດໝູ.
ລົດໝູບໍ່ມີ.
ແມ່ຕູ້ທ່ານໄດ້ຊື້ມາໝູນະ.
ເພິ່ນບໍ່ກິນ ຊອບກິນກຸ້ງນະ.
ວາສະໜາມັນມັກກິນລົດນີ້.
ກິນອັນນັ້ນ
ມັນແບບ ນັ້ນແຫຼະວ່າກິນປູອັດບໍ່?
ລູກນ້ຳໝົດນະ ປະຕູໃຫ້ລູກ.
ไปก็แต่ตอนมีตู้ว่าเพิ่นจักบ่
ในอนาคตสิเป็นเจ้
<laughs>
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขี้เกียจ
ไม่ใช่บ่ลูกบ่
ไปว่าไปเอาของฝากจะไปโห
ยังนะ ยังของฝาก
อย่าว่า อย่าว่า น่าจะไปเอาของฝากก่อน
อันในประตูป่ะ
พริกมา
ไปเอาของฝากก่อน ก่อนสิเมือกะว่า ของฝากมาแต่ไทยก่อน เอ๊ะ น้ำถุงพุ่น ถุงนั่น เอ๊ะ มืดแท้บ่ ไปมาทางนี้
โอ้ ตัวกูเปิดไฟ ถุงไหน
นี่ ถุงนี้ แม่น
โอ้ย เปิดไหม เฮ้ย มันสิเปิดนะ
ไปไป
<laughs> บ่เปิดบ้างว่า เทื่อมีระบงระเบิดถิ่มแล้วหันตากลางทางเห็นได้เฮ้ย
เปิด ยังต้องเปิดนี่นะ เอาเมือบ่เราเป็นยัง โอ้ โอ้ นี่บ่
แม่น
เอาไปเมือซะ ไป ไปนี่
ไป เมือไม่ว่าแล้วเจนี่
ได้อะไรนี่
กล่องกับข้าวใส่ให้ลูกเจ้า เก็บความร้อนได้อีก
ยัง
ถุง
ยังอยากได้อยู่เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ยังอยากได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
อยากได้หยัง
อยากได้ถุง
บ่ มันจังบ่ กับข้าวมันจังบ่เย็น
กับข้าวให้ไผ กับข้าวให้ไผ
กับข้าวลูกชายจะไปโรงเรียน อันนี้เราฝากมาสามกล่อง แต่ว่ากล่องหนึ่งมีเจ็ดซอง ซองหนึ่งนะให้ป้าพิง เฮาก็เลยเอากล่องหนึ่งกับสามซอง
กล่องไผนี่
กล่องน้องสาธิตใส่กับข้าวไปโรงเรียน
มีบ่
นี่ขนาดของน้องบิวน้องเจนนี่
โอ้
โซ่อะไรอวดได้หั่นนะ
แข้วบ่บ่น่ะ
แข้วบ่แม่น แข้วมันชื่อตลาดนี่
ใส่กับข้าว
ใครฝากมาให้ละบิว
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์
ใส่กับข้าวให้อาทิตย์
ไผฝากให้แม่อ้วน
แต่ว่ามันนั่นเก็บของอ่อนได้
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์หยัง
นี่ของข่อยเบิดบ่
แม่น
ไม่ใช่นะ
พี่คนสวย
พี่คนสวย
ป้าแป้งหา
โอ้
ป้าแป้ง
คอลลาเจนเหรอ
บ่แม่น ดีท็อกกินก่อนนอนเด้อเฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวแม่นคอลลาเจนนะ ไปแห้งได้อันว่าไปกินเมื่อเราไปกินคิดว่าคอลลาเจนไปแห้งสมสิไทย แล้วว่าถ่ายเอาคักแล้วว่านะ
บ่
กินก่อนนอนเด้อล่ะ
แม่นเบิดบ่ล่ะวิว
แม่ยังนี่
อันยาเบื่อลูก
แม่นบ่ล่ะส่วนประกอบจริงนะ
ยายัง
ยาเบื่อ โอ้ย ยาเบื่อ
ยังเลยนี่
เอาเมือเลยเฮ้ย นั่นกับแม่นเบิดอันน่ะ ของเจ้าแล้วนะ ข่อยเก็บไว้ให้เจ้านะ
เก็บไว้ในห้องเจ้าซะ เดี๋ยวข่อยสิมาเอา
<laughs> บ่ เจ้าก็เอาเมือให้ข่อยแน่ มือฝากไว้ก่อน
เอาเมือบ่ได้ รถมันน้อย เต็มเลยนี่กะ มีหยังอีกสิมาให้แม่
ขยะเลยนะ
ว้าว อันนี้นะยังว่าอยู่มีหยังอีก กระเป๋ามันบ่เต็มนี่ หามา
บ่แม่นยังของเจ้านะ
อันนั้นแหละ
เจ้านี่
ลองแป้งน้ำมาเนี่ย
ของไผ ของไผ
ของเยอะ
น้องบิว
ขอบคุณขอบคุณพี่แป้งหลายๆเด้อเนาะที่ฝากมาให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเนาะสวยวันสวยคืนเด้อ
โด ยเนาะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่แป้งเนาะ
โดย
สาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆได้คักแล้วนี่
ไปเอาเมื่อลองกินเบิ่ง
คักแต่กระเป๋า คักอะไรคักเบิด นี่เฮ้ยมันต้องงัดของซี่เนาะ
แม่น
ใส่กล่องกับข้าวแล้วก็หิวไปไปนี่ เอาเฮ้ย
คักอีกแล้ว
สีฟ้าเขาน้องสาธิตมากเลยสีฟ้า ไปเมื่อก็เด้อเสยเด้อ
ไปไป
ข้าวอะไรเฮ้ย
ไปไป
ข้าวอะไรเพิ่นกินฮอดลูกเพิ่น
เสือเพิ่นสิไปขามมือขามคืนเนาะ
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้
เอ้ย
ไปคำมือคำขึ้นต้องเอาไปนะ
เพิ่นกินฮอดลูกเพิ่นจ้อยอยู่นี่
เราเจนี่บ่ได้ป้าจอยนี่ขามมือขามคืนบ่ได้เลยนี่
อันนี้เลยค่ะอันนี้มาเห็นกับบินเด้อเด้อเด้อใช่ไหมว่าเลยนี่นะ มากับเชื่อจอดสองมือหยุ่มมาเลย
หา
โอ้ยพ่อแม่รถโยเมื่อมาไล่แล้ว อีรถฝุ่น
นี่ยังฉะนี่
เอาอีตู่เลย
โอ้ยป้าแป้งเมืองเด้อเลยผ่าเลยก็บ่ได้จักหยุดบ่ได้จักย้อนผ่านี่
หัว
อย่าดึงซักกลับไปได้เมื่ออันนี้ก็ได้ไปเมื่อซัก
แม่ผ่าแพ้ แพ้ได้นะ
แพ้บ่ แพ้เวลาจะอาบน้ำเด้อเด้อ โอ้ยเอามา
โทรหาป้าปาก่อนไป
ของไม่ไหวไปจักงามแท้นี่
เมื่อยเลยลูกเอ้ย ชวนชิใหญ่ไปเจ็บเป็นชาวตาเราอันนี้
บัดน้องวาสนามาซะเด้อ เด้อปะเด้อเด้อนะ น้องวาสนา
มึงโทรหาป้าปามาเอาก่อน
ชาเดอร์นะ
เอาไม่แพ้ลูกจับเจือ
ชาไดชาเดอร์นะ
มันสิเปื้อนนะลูก
ชาเดอร์นะ ชาไดชาเดอร์นะ
เก็บไว้ขนมเจ้านี่ขนมไม่ตู้ได้ฝากมาให้นี่ไว้กินไปโรงเรียนลูก
ตาลูดนะ
เก็บไว้ไปกินโรงเรียน
ตัดตาลูดนะ
เออไว้ตะดุถือไปกินไปโรงเรียนเด้อเด้อไปปั่นหมูกินน้ำอยู่โรงเรียนเด้อมื้ออื่นเด้อเอาสามอันเด้อเด้อ ปั่นพวกนั้นปั่นพวกนี้แน่พี่น้องเอ้ยยังเหลืออยู่น้อยนึงหั่นแหละเนาะแบ่งกัน ให้พี่ให้น้องน้ำมื้อเช้ามื้อเว้นนี่ก็ให้น้ำเย็นอันนั้นนะแม่น้องน้ำทรายเพิ่นมื้อให้น้องเอ็ม
ดึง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 
เก็บอันนี้ลูกเก็บไว้ส่งเสื้ออันนี้โอ้
คือน่ะหัวห้อนไม่รู้
หมวดเพิ่น
ที่ห้อนบ่
ไปเปิดไพ่ก็ได้บิวมือแท้ใส่ข้ามได้บิว
แต่ข้ามบิวเหรอ
น่ะให้น้ำหวานเลย โอ้ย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 มียังนะ
เฮ้ย
มียังนะ
มา แป้งน้องนี่นะลูก
ให้น้องดิดที่ชื่อลูกน้องดิดที่ชื่อ
น้องนี่จังหวะน้องเมื่อน้องก็หายใจลูก โว้ยลูก
No. No, no.
ให้น้องดิดที่ชื่อจับที่ชื่อ
ว่าแต่เมื่อเพื่อนไม่อ้วนมาจะไปเลย
ไปไปไปไม่อ้วนอันนั้นไม่อ้วน ไปบ่พิงปะไปสบายสบายน้ำปะเออไม่อ้วนไปหาวาสนาปะ
ไป
หาน้องวาสนาปะ
ไปโทรหาป้าปาก่อนเด้อ
ถ้าหาปากกามาหับรถบ่ให้เจ้าไปนั่น
เอาเจ้าไปน้ำให้ป่าป่าสิพาน้องไป ปะ
จะไม่ได้ตีดุนะ
ตีไผลูก
ตีดุนะ
ลูกไผ มีหยังน่ะ เป็นหยังน่ะ
ฮะ เป็นหยัง เป็นหยังนะ ฮะ เป็นหยัง มันเป็นหยัง มันหนานะ เป็นหยัง เป็นหยัง
แม่นขนมขูดบ่
เออ ขี้มูก อันขี้ตา มันแน่ น้ำตาถืกนะ โอเคลูก โอเค
พิง พิง ไปโรงเรียนกินข้าวกับหยัง
กินข้าวยังลูก
บ่เอาละ บ่แนวกิน เอา สิถามเอื้อยบิวก็ได้ เอื้อยบิวไปโรงเรียนกินข้าวกับหยังลูก
กินข้าวกับ
เอ๊ะ เอ๊ะ มิน มิน
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
อันเป็นข้าวขาวอันนี้
อันเป็นข้าวขาว ต้มบ่ หรือข้าวผัดบ่
ข้าว
ข้าวคั่วไข่บ่
บ่แม่น ข้าวอันขาวๆ ในอันนั้นเด้ ข้าว
ข้าวขาไก่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
แม่อยากกินกล้วยนี่
ว้าย โน โน กินช็อกโกแลตหลายแล้วมื้อนี้ หวานเลย ป้าแป้งผากช็อกโกแลตหลายบ่หลาย สิกินหวาน เอ้ย บ่ได้เป็นไข้ไปโรงเรียนบ่ได้ เฮ็ดได้ ลมซะ ใช่อันนั้นหมู่มันน่ะ ใช่แมวน่ะลูก เมื่อหาของมาแต่ไทยนะ ให้ป้าลุงมึงเนี่ย ไทยยังเมื่อวานนี่นะ อีหล่าไปเที่ยวไทยเมื่อวานนี่
ว้า
ตัวละ 100 บาท หามันได้บิวไว้นะ
มารถ ไอ้อ้วนหาสิเมื่อกี้นี่ โอเค
เชิญพ่อสิใหญ่ อันให้แม่นหยังได้ป้าลุงเอ้ย ให้ไปซ่าหัว
โอเค โอเค เอา มา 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 โอเค โอเค
เฮ้ย เบิ่งแน่ อุ้ย บ่อายป้าลุงแท้นี่
ซ่าหัว
เมือร้อนก็จะอ่างเฮือนเจ้าหั่น
พอ พอ โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าสิมาหา มิด เช็ดน้ำตา
พัง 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 แม่อ้วนหากะเมือกินนี่ แม่อ้วนไทยนฮอดเฮือนซะ
น้ำตาแม่อ้วนลูกเนาะ
ตามก้นแม่อ้วนเมือเด้อ
โอเค
ชนก้นแม่อ้วนเมือเด้อ ฮะ ให้ไผ ให้ไผ หยุดก่อน หยุดก่อน ให้ไผมาน่ะ เออ แม่อ้วนละเมือละ เมือหาวาสนา เมือซ่าหัวถ่าเลย เมือเปิดน้ำไว้ถ่าเลย
เมือเฮา เออ เมือเปิดน้ำไว้ถ่าเฮาลูกเนาะ
ชื่อหรือเปล่า <laughs> พี่ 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 อีหล่าชื่อหรือเปล่า ยาซ่าหัวเด้ ใช่ยาซ่าหัว อีหล่ามักตัวใดก็
โอเค โอเค แม่สิพาเมือลูก เม็ดเช็ดน้ำตาไว้
พาทงนะ พาทงนะ
ไป ไป
ไอ้กระตุ้นกันยังเลย เบิ่งค่ะ มือแล้วว่าลูก ใส่น้ำมืออะ ให้น้องดิดในลูก ให้น้องดู ให้น้องเบิ่งแน่วะ มาไว้ใส่มา
ไป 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 ไป
ตามหลังมือก่อนเนาะ ไว้ลูก ไว้
เช็ดจมูกนะ
ไปเมื่อ
ไป ไป ไป
ไป
<laughs>
ไห้ ไห้นำหลังแม่อ้วนบาดนี้ แม่อยู่นี่บ่ไห้หา ไห้หาแม่อ้วนบาดนี้ โอ้ แม่อ้วนมา แม่สิตีแม่อ้วนมา เบิ่ง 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 แม่อ้วนนี่ โอ้ เมือปะลูกผิงบ่ นี่บ่
ไป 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 สบาย สมุทรส่ง ไป
ไป ไป ไป
ไป เบิ่ง ลง
ใส่แม่จะได้ ใส่แม่จะได้ ไป ไป ไป
ไป ใส่แม่จะได้ หัวลานนี่ เนี่ย ทางนั้นก็ร้องเพลงเลยแท้น่ะ เออ เนี่ยนั่น โอ้ เสื่องไว้ติลูก เสื่องไว้ก่อนลูก น้องอยากได้นำน่ะ
ไม่รอดหรอก ไม่รอด เดี๋ยวให้ไม่รอด มันก็ช่วยแล้วค่ะ
เออ ทางนี้ไห้หาแม่อ้วน ทางนั้นไห้ญาติเครื่องเล่นมัน อู้ ม่วนขนาด อาสิมของเอ้ยก็ดู เอ้ย ซื้อมาตัวละ 100 พอได้นี่ ตัวละ 100 บาท ดู เอ้า หนักหัวเฮ้ย เช็ดน้ำตา
ไปยังแก้มนะ
แย่งขนมได้บาทได้เบิ่งค่ะ เบิ่งใช่ไหม ขนมถูบ่ ขนมถืกบ่
แม่หนูคือแม่
บ่ ย่านมันบาด มันแสบ น้ำตาถืกมันแสบ
แสบ
แสบบ่
นั่นเด้อไห้ล่ะ
เพิ่งน้ำตาถืกอย่าไห้เด้อมันเด้อ
โอ้ย แม่นางขมุกอยู่บ่ไห้ ไห้
เอาตีกันในบัดนี้ โอ้
เอ้ย เมือแม่อ้วนก็เฮาบ่มีรถค่ะ ป๊าป๊าจะมาฮับก่อน
จะสิย่างเมือบ่
สิย่างเมือบ่
ย่างเมือบ่ นี่
แม่ถ่าไปค่ะ
แม่อ้วน
โอ้ย ให้แม่อ้วนมาฮับเอาบ่ เบิ่ง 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 เบิ่ง
เอา โทร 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 โทรหาแม่อ้วนก่อน
มิด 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 มิด
หยุด
มิด มิด ดูละ มิดหนึ่ง
หยุด
สอง สาม นี่ เอา คุยกัน คุยกันแม่อ้วนนะ
มาเร็ว มาเร็ว ฟัง เงียบ เงียบ
มึงมาลูกมา
เอาบ่มานี่ เอาบ่มา
มิดลูกหล่ะ มิด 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 เฮ้ย
นั่นน้องเบิ่งนั่น เอ้ย น้องว่างงเด้
หาแม่อ้วนบ่เห็นนะบาดนี้ บ่โทรหาแม่อ้วนเถิงแล้วได้เลย นี่ นี่ โทรหาแม่อ้วนเลยนี่ นี่
ฟัง
มิด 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 นี่ นี่ นี่
ฟัง ฟัง
มา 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 แม่คุยกับเราอ่ะ เฮ้ย อย่าไป
โด
ไม่ให้
โด มาพิงแน่ ได้ ฟัง ฟัง เฮ้ย เฮ้ย บ่ให้ดุ
ทางเด้อแม่สิให้แม่อ้วนเลย เมือปะลูกผิงบ่แม่อ้วนบ่ ให้บ่ฮับซ้ำบาดนี้
เบิ่นขี่รถทันฮอดเฮือนจ้ะ บ่ฮอดดอก
ไม่ให้ลูก อย่าให้ อย่าให้
ไผแกะยาพิง
จัก บ่ฮู้ว่าแกะ
แม่นพิงป้อนในปากได้พิงนี่
เบิ่งแม่อ้วนนี่
ไม้แสกนี่มีพิง ไม้มือตีเด้
ไม้แสกมาตีก้นนะลูก
เอาถือเอาไม้นี่
เมือป้าน้องพิงบ่ แม่อ้วนเราบ่ฮับสาย
ตีก้นเด้อ นี่ไม้นี่
แม่อ้วนเราขับรถเมือบ่ เรายังบ่ฮอดเฮือนลูก
เออ เอาไม้ถือเอาไม้มาตีก้นแม่อ้วนเด้อ ก้อยกะเบิดคำสิเว้าแลมเจ้าแล้วเฮ้ย
แม่บิวงงเลย
มึงเนี่ยนะเอ้ยนะ โอ้ โอ้
อย่าให้
ลูกหลาน แม่
เสียงชิบ
พิงกี้
ถามน้องดู มาแพงน้องในลูก มาแพงน้อง น้องเป็นหยัง เดี๋ยวไปไสเหรอ
บ่อยากย่างเมือ เอาเจ้าอยาก
อยากย่างเมือ ไปย่างเมือแล้วไป ลองย่างดูค่ะปะ ไป เนี่ย เอาไม้แพตัวนั้น ลองยั่วตัวน้องพิงซื่อ
ลองใจน้องพิงนะ
แล้วน้องพิงสิย่างเมือบ่ ไป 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 เออ บายบาย ย่างเองตัว ย่างเองตัว เอาไหม เอาไหม ถุงขนมตัวนี้ หิ้วเอาไหม ถุงขนมตัวนี้
มาแล้วก่อน
มาตัว
หิ้วเอา นี่ถุงนี้นำนี่ แกเตะได้บ่
แม่สิมา
เออ
เจ้าได้หิ้วเอา
เออ เออ เอาตัว
ไปเอาแม่มมันให้แม่มเจ้าได้ฉัน
คุณอาตาแม่ม เอาตาแม่มมา
พอแล้ว ตัว บ่ตัวเลย บ่ตัวซื่อ
ๆ นี่มาเลยค่ะ
แม่อ้วนโทรมาแล้ว
นี่ นี่ จะเอา เจ้าสิไปเก็บเสื้อผ้าไว้ ไว้พี่น้อง ไปคุยกับเด็กๆ ก่อน ฟังเสียงร้องเสียงรำกันม่วนขนาดเลย
อ้าว คุยคุยบัดนี้ โอ้แม่ข่อยเนาะ แม่นั่งอยู่นี่บ่ให้หา ให้หาแม่อ้วนนี่ เมือแม่อ้วนนี่ ให้ขี้มูกแตกมุกแตนนี่ เอาว่าแม่
แม่อ้วน
นี่มันได้ถือไม้ตีแล้วนี่
ไม้มือตีอยู่นี่
พระเจ้า ให้น้องพิงเมือนำแม่ แม่อ้วนน่ะ นะปะ
แม่
อย่าเหยียบลูก อย่าเหยียบล้ม อย่าเหยียบมันมึน
แม่อ้วนงงเลย ให้อำลาเจ้าแน่ อย่าเมือแม่อ้วน ชาบผมแม่อ้วน
บิวเนี่ย บิวอ้ายนั่นใส่เสื้อชุดกระเบลน่ะ
สิชวนย่างเมือเดี๋ยวนี้
ไอ้ก้า
โอ้
ไปไปไป เมือแล้วไป ไปลูก
ไป เออ เออ อย่าย่างเอง ย่างเมือบัดนี้
ไปไป ให้น้องเมือลูก ไปไป
แม่ ลุก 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 ลุกไว้ ลุกไว้ เอาไว้
หาก็งຽບສຽງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງບາดນີ້ ບາດ
ตึม ตึม แนว
สิเมือบ่ได้เมือป่าก็ได้ รอให้ป้าๆ มาฮับก่อนเนาะ
หาอีกแล้ว สองคนเลยน้องคน
เม็ด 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 เม็ดเถอะ
เอ้ยหยอก เอ้ยหยอก
เม็ด เม็ด เม็ดเถอะ ก็หยอกซื่อๆ เถอะ
บ่ ถึกบ้านไห้แล้วน้องผิงมานี่นะ ตะกี้เอ้ยบิว เปลี่ยนกัน เอ้ยบิวนะ บ่นั่น บัดนี้น้องผิง
เป็นบางช่วงเด้
เป็นช่วง
ช่วงบิวไห้ก็ไห้ หยอก
ครบรอบ ไห้ 2 ปีกับ 7 เดือนเมื่อวานนี่เด้ เดือนนี้หันเริ่มอย่างเงี้ย เดือนนี้ไห้หม้อ ว่าหยังก็มีแต่ไห้ อยากไปก็ไห้ ตะกี้บ่ได้เป็นแบบนี้ตะกี้นะ
โอเค สำหรับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อ
โอ้ย ยุงเป็นไหนลูก
คลิปนี้มาถ่ายเอาของฝากให้แม่อ้วน
เติมมือแน่ เติมหนึ่งลอง
เดี๋ยวนี้หมูแดงหน่อย
หมูแดงหน่อย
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 หมูแดงหน่อย หมูแดงหน่อย ผู้ลูก
โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณพี่แป้งหลายๆ เด้อ ที่ฝากเสื้องามมาให้หลาน
โดย
ขอให้พี่แป้งอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ฝากเสื้อผ้า ฝากอันต้มขนมมาให้เด็กๆ สบายดี
สบายดี โอ้ย บ๊ายบาย